สวัสดีครับ ผม ดร.ยงสยาม สนามพล วันนี้ทราบข่าวการจากไปของท่านอาจารย์ รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เลยรีบมาคารวะท่านที่วัดมกุฏนะครับ ซึ่งพอมาถึงก็ซาบซึ้งลึกระลึกถึงในพระคุณของคำสอนที่ท่านไปสอนปริญญาเอกรุ่นที่ 1 ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ธรรมะของท่านได้สอนหลายแง่มุม ธรรมะสำหรับการดำเนินชีวิต ธรรมะสำหรับการตัดสินใจในครอบครัว ธรรมะในการอยู่ร่วมกันกับสังคม อยู่ร่วมกันกับชุมชนอย่างมีความสุข และที่ประทับใจที่สุดที่ท่านได้ให้กับลูกศิษย์วันนั้นที่นึกถึงอยู่เสมอว่า กาลเวลาใดที่จะทำกิจใดก็ให้รีบทำ อย่าล่าช้า การไหนที่ควรช้าก็ช้าได้ แต่ว่าท่านยกตัวอย่างว่าหนังสือที่ท่านไปซื้อมานะ ถ้าคิดอยากจะอ่านก็ให้ซื้อมาแล้วก็ให้รีบอ่านซะ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าผลัดวันประกันพรุ่งแล้ว การที่จะไปอ่านวันหลังนั้น เวลามันจะไม่มี จะรอไปอ่านวันเกษียณแล้วมันจะไม่มีเวลาเสียแล้ว เพราะฉะนั้นการไหนที่ควรรีบก็ให้รีบทำซะ จะได้เป็นประโยชน์กับชีวิต และนำมาใช้ประโยชน์ในสังคมครับ ขอบคุณมากครับ